ตะกี้เห็นปลานิลลอยเอื่อยๆครับ โดนครับ เต็มเลยครับ มุมยิงอาจจะไม่เห็นนะฮะนะ นี่ฮะทะลุครับ ตัวสวยครับตัวสวย ใสสวยเลยครับ หนังสติ๊กยิงปลาของน้าแม็กนะครับ ท่านใดสนใจหนังสติ๊กยิงปลานะครับติดต่อเดี๋ยวผม แปะเฟซน้าแม็กไว้ให้นะครับ นี่ครับโดนเข้านี่เลยครับ หนังสติ๊กยิงปลาของน้าแม็กนะฮะ
ตัวใหญ่ทะลัก
<laughs> โดนเต็มๆครับทะลุนี่ครับ เข้านี่ฮะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ปลดปลากันนะครับ โอเคครับดูแต้มต่อไปนะครับ ผมยิงพลาดครับนะ ปลานิลตัวใหญ่ซะด้วย ผมพลาดได้ยังไงวะเนี่ย ฝีมือผมมันโคตรกากเลยครับ มันหายไปไหนแล้วครับ ปลานิลใหญ่ซะด้วยครับนะ ผมพลาดยังไม่น่าให้อภัยเลยครับ ผมเจอตัวมันแล้วครับอยู่ประตูน้ำครับนะ ปลานิลไซส์ใหญ่ครับตัวเบ้อเร่อเลยครับ เราจะย่องเข้าไปนะครับ ย่องไปเรื่อยๆนะครับ นี่โดนหัวเต็มๆครับนะ โดนหัวครับ โดนหัวครับนะโดนเต็มๆเลยครับ ปักเดียวครับปักเดียว ปลานิลครับนะปลานิลครับ เป็นยังไงล่ะ ไซส์ใหญ่เลยครับ ดูนะฮะ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมนะฮะ ตัวใหญ่เลยครับนะเข้าหัวครับ นี่ฮะเข้านี่ตรงๆเลยครับ หนังสติ๊กยิงปลาครับนะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ยอดครับผม ถ่ายภาพนิ่งกันครับ
แม่นเลยพี่
<laughs> เน่ง ไซส์ใหญ่เลยครับ ปลาราดพริกต้องมาแล้วครับ เข้านี่นะฮะเข้าหัวเต็มๆเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวให้แฟนถ่ายรูปให้นะครับ สุดยอดครับ โดนครับโดนครับนะ โดนครับเนี่ย ไซส์ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่ กลางตัวครับนะ นี่ครับ กลางลำครับ อิสะอิสะ กลางตัวแล้วครับนะเข้ากลางตัวครับ ทำอะไรคะ <laughs> ไม้นี้เด็ดครับ <laughs> ไม้นี้เด็ดครับ เด็ดผักบุ้ง <laughs> ไม้นี้มีเด็ด เด็ดสุดยอดเลย
โอ้ยผักบุ้งมันงามเนาะ
ไอ้หนูเด็ดได้เยอะไหม ไม้ไหนเด็ดไหม <laughs> ไม้นี้เด็ดจริงครับ เด็ดสุดยอดด้วย พอแล้วมั้ง
ยังไม่พอ
ไหน ดูผลงานนี่ เด็ดสุดยอดครับ
นะคะเดี๋ยวเราต้องทอดก่อนนะคะ ลงน้ำมันไปเลย อันนี้เรา ทอดเสร็จแล้วนะคะเราจะเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งเป็น2ตัวแล้วเราจะราดพริก น่ากิน แล้วนะคะ2ตัว เราจะราดพริกด้วยนี่เลย น้ำจิ้มแม่ประนอมนะคะอร่อยค่ะ นะคะ เลย ใส่เยอะๆนะคะใครชอบฉ่ำๆก็ราดเยอะๆอร่อย เสร็จแล้วค่ะปลาราดพริกแบบง่ายๆนะคะ
นี่คือผักบุ้งที่เราไปตกปลาและไปเก็บมาได้ครับ สุดยอดเลยครับ เราจะ ผัดผักบุ้งไฟเขียวครับผม พามพาม
และนี่คือผักบุ้งนะคะ เราก็จะผัดผักบุ้งไฟแดงกันนะคะ หยดน้ำมันให้ร้อนๆแล้วก็ปรุงเครื่องนะคะโขลกพริกกระเทียมพริกไทยปรุงซอส
ออกออกก็มั่งออก
แล้วก็ผัดคลุกให้เข้ากันนะคะ เราไม่ต้องให้ผักบุ้งนี้สุกมากเดี๋ยวมันจะเหี่ยวแล้วมันจะเหนียวมันจะไม่กรอบนะคะ เดี๋ยวนะคะ แล้วเราก็ปิดแก๊ส ตักใส่จาน เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักบุ้งไฟแดง
ผัดผักบุ้งไฟแดงเมนูเย็นนี้ครับแล้วก็ปลาราดพริกครับผม